สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยชายหนุ่มร่างสูงจากสำนักดั้งเดิมไม่ได้รีบร้อนไปที่กลางเวทีเหมือนกับที่คนอื่นๆต้องการทำเพื่อลดเวลาที่ฮั่วอวี่เฮ่าต้องการใช้ในการฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขาแต่เขากลับเข้าหาฮั่วอวี่เฮ่าอย่างช้าๆแต่ทว่าทุกย่างก้าวที่เขาทำนั้นเพิ่มความรู้สึกกดขี่ที่เขาปล่อยออกมารัศมีวิญญาณของเขาก็ค่อยๆเติบโตขึ้นการแสดงออกของฮั่วอวี่เฮ่าเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยการรับรู้ที่เฉียบแหลมของเขาเขาสามารถสัมผัสได้ทันทีว่าคู่ต่อสู้ของเขาน่ากลัวเพียงใดพลังจิตและพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ของเขาได้บรรลุถึงขั้นหลอมรวมที่เป็นธรรมชาติและไร้รอยต่อซึ่งเหนือกว่าแม้กระทั่งตัวเขาเองพลังจิตของฮั่วอวี่เฮ่านั้นแข็งแกร่งกว่าชายหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าพลังวิญญาณของเขานั้นอ่อนแอกว่าดังนั้นเมื่อเขาหลอมรวมเข้าด้วยกันย่อมไม่มีความเท่าเทียมกันอยู่บ้างตรงกันข้ามความรู้สึกที่คู่ต่อสู้มอบให้เขาคือความรู้สึกที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างพลังจิตและพลังวิญญาณของเขาได้อีกต่อไปราวกับว่าพวกมันเป็นเหมือนตัวตนเดียวฮั่วอวี่เฮ่าเคยประสบกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนจากผู้อาวุโสมู่ผู้อาวุโสมู่เคยบอกเขาว่าใครก็ตามที่สามารถทำสิ่งนี้ได้จะมีโอกาสไปถึงขีดจำกัดของอัครพรหมยุทธ์ระดับ 95 มิฉะนั้นแล้วก็ไม่ว่าพรสวรรค์ของคนคนหนึ่งจะดีแค่ไหนและวิญญาณยุทธจะดีแค่ไหนความสำเร็จของคนคนนั้นก็จะอยู่ที่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์เท่านั้นฮั่วอวี่เฮ่าหายใจเข้าลึกๆเขาสงบสติอารมณ์ของเขาลงเขามองไปที่คู่ต่อสู้ของเขาด้วยสายตาที่เร่าร้อนและเผยให้เห็นชั้นของแสงสีทองสลัวในดวงตาของเขาหลังจากนั้นแสงสีทองสลัวก็แผ่ไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วคลื่นที่บริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยพลังจิตของเขาพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ของเขาเหมือนกับทะเลที่มีพายุในขณะที่เขาพึมพำในใจว่าข้าจะด้อยกว่าเจ้าในแง่ของการผสานพลังจิตและพลังวิญญาณดังนั้นข้าจะใช้พลังจิตของข้าที่เหนือกว่าของเจ้าเพื่อปะทะกับเจ้าในแง่ของรัศมีวิญญาณเขาไม่สามารถแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ของเขาได้มีร่องรอยของความตกใจในสายตาของชายหนุ่มร่างสูงเขาหยุดชะงักไปชั่วครู่ก่อนที่เขาจะเดินไปทางฮั่วอวี่เฮ่าต่อไปพรหมยุทธ์เจิ้งจานไม่ได้หยุดพวกเขาทั้งสองจากการจ้องมองกันและกันตรงกันข้ามเขารู้สึกประหลาดใจเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าชายหนุ่มสองคนที่มีระดับพลังวิญญาณด้อยกว่าเขามากแต่ว่าเหนือกว่าเขาอย่างสิ้นเชิงในบางขอบเขตนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของวิญญาณจารย์ที่โดดเด่นที่สุดของคนรุ่นใหม่ทำได้หรือไม่เจิ้งจ้านมั่นใจอย่างแน่นอนตราบใดที่พวกเขามีเวลาเพียงพอในการฝึกฝนความสำเร็จในอนาคตของพวกเขาจะแซงหน้าเขาอย่างแน่นอนเมื่อชายหนุ่มร่างสูงมาถึงฮั่วอวี่เฮากลิ่นอายที่ปะทะกันของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้นแม้แต่รถเข็นของฮั่วอวี่เฮาก็เผยให้เห็นแสงสีทองสลัวใบหน้าของฮั่วอวี่เฮาดูซีดเล็กน้อยและดวงตาของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์แม้แต่ผมของเขาก็กลายเป็นสีทองอย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของเขายังคงดูสงบเช่นเคยในพื้นที่รอทุกคนจากสำนักถังอดไม่ได้ที่จะตกใจพวกเขาทุกคนรู้จักฮั่วอวี่เฮ่าเป็นอย่างดีเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์บนเวทีการแข่งขันดูเหมือนว่าฮั่วอวี่เฮ่าจะเสียเปรียบแม้ว่าจะไม่ถูกกินไอของคู่ต่อสู้กดทับก็ตามระดับการฝึกฝนของชายหนุ่มคนนี้จากสำนักดั้งเดิมต้องทรงพลังมากในตอนนี้เจิ้งจ้านก็พูดว่าทั้งสองฝ่ายบอกชื่อของเจ้าได้สำนักถังฮั่วอวี่เฮ่าคำง่ายๆทั้ง5คำนี้แต่ดูเหมือนว่าฮั่วอวี่เฮ่าจะพูดยากจากปากของเขาความกดดันของฝ่ายตรงข้ามที่มีต่อเขานั้นมากเกินไป ชายหนุ่มร่างสูงพูดว่าสำนักปีศาจหิมะหลงเอ้าเทียน หลังจากนั้นเจิ้งจ้านก็พูดว่าทั้งสองฝ่ายถอยออกไปและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้หลงเอ้าเทียนพยักหน้าให้ฮั่วหวีเฮาโดยไม่พยายามซ่อนความชื่นชมในสายตาของเขาแม้แต่น้อย จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและเดินไปที่จุดของเขา แม้ว่าเวทีการแข่งขันจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่สนใจหรือสังเกต ขณะที่เขาข้ามรอยแยกที่เกลื่อนพื้น ดูเหมือนจะมีรัศมีรอบตัวเขาที่อุ้มร่างเขาไว้ เขาข้ามรอยแยกพวกนั้นราวกับว่ารอยแยกพวกนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำเมื่อเขาหันกลับมาอีกครั้ง รัศมีและความกดขี่ที่เขามุ่งตรงไปยังฮั่วหวีเฮาก็หายไป พลังจิตของฮั่วหวีเฮาพุ่งไปข้างหน้าราวกับกระแสน้ำแต่ดูเหมือนจะไม่พบอะไรเลย เห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้ของเขาอยู่ตรงหน้าเขา แต่ว่าพลังจิตที่แข็งแกร่งของเขาได้สูญเสียเป้าหมายไปโดยสิ้นเชิงฮั่วหวีเฮาคำควรใบหน้าของเขาแดงก่ำและเขาก็หยุดตัวเองที่คายเลือดเต็มคอออกมาแข็งแกร่งมากฮั่วหวีเฮาเข้าใจว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาสำนักดั้งเดิมสมควรเป็นที่รู้จักในฐานะสำนักที่ลึกลับและทรงพลังที่สุดในแผ่นดิน การฝึกฝนของหลงเอ้าเทียนนั้นไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาอย่างแน่นอน เขาต้องเป็นหัวหน้าทีมของสำนักดั้งเดิมที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ฮั่วหวีเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อหยุดเลือดที่เดือดดาลและพลังงานในร่างกายของเขาผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ค่อยๆผลักรถเข็นของเขาไปยังตำแหน่งของเขาในพื้นที่รอของสำนักถังหวังตงเอ๋อมองไปที่เป้ยเป้ยอย่างกังวลใจเป้ยเป้ยส่ายหัวของเขาและพูดว่าไม่ต้องกังวลสินดงหัวรู้ขอบเขตของเขาแล้วเราต้องเชื่อเขาหลงเอ้าเทียนคนนี้น่าจะจัดการได้ยากมากซันสือเจ้าเตรียมตัวให้พร้อมได้สุยซันสือมองไปที่เขาพวกเขาเป็นพี่น้องกันมานานหลายปีเขาเข้าใจทันทีว่าเป้ยเป้ยหมายถึงอะไรจากสายตาของเขาว่าหวีเฮาถอยกลับไปด้านข้างของเวทีและหมุนรถเข็นไปรอบๆเขาจับรถเข็นด้วยมือขวาและดึงตัวเองให้ตรงยิ่งขึ้นในเวลานี้หลงเอ้าเทียนกำลังเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้งแต่ว่ารัศมีจากร่างกายของเขาไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแต่ทว่าก็ดูเหมือนว่าเขาจะล้อมรวมกับเวทีที่เขายืนอยู่ฟ้าดินเป็นหนึ่งเดียวกันการฝึกฝนของเขาถึงจุดที่ฟ้าดินเป็นหนึ่งเดียวกันหรือไม่ดวงตาของฮั่วหวีเฮาสว่างขึ้นนี่คือระดับที่เขาไล่ตามอย่างแน่นอนไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นแต่ในพื้นที่พักผ่อนจี้เจียเฉินผู้หลงไหลในกระบี่ที่ดูสงบแต่เดิมตอนนี้ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นเช่นกันทั้งเขาและฮั่วหวีเฮามีเป้าหมายที่สูงมากเมื่อพูดถึงทักษะการต่อสู้ของพวกเขาไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบกับพวกเขาในด้านนี้เป็นเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงรู้สึกทึ่งมากเมื่อเห็นสภาพปัจจุบันของหลงเอ้าเทียนบนเวทีการแข่งขันผู้ตัดสินจ้างจานโบกมือและตะโกนว่าการแข่งขันเริ่มได้ฮั่วหวีเฮาเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วทันใดนั้นดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นและวงแหวนวิญญาณทั้งห้าก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของเขาแทบจะในเวลาเดียวกันหลังจากนั้นแสงสีม่วงทองสองเส้นก็พุ่งออกมาจากดวงตาของเขาตรงไปยังหลงเอ้าเทียนเพื่อโจมตีเขาคราวนี้เขาจะไม่ลังเลอะไรอีกแล้วหลังจากชนะการต่อสู้สำนักดั้งเดิมสองครั้งติดต่อกันพลังจิตและพลังวิญญาณของเขาก็หมดลงอย่างมากรอบที่3นี้จะเป็นการทดสอบครั้งใหญ่สำหรับเขาวงแหวนวิญญาณวงแรกของฮั่วหวีเฮาสองประกายมีสีขาวที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางแสงเจิดจ้าตอนนี้เขาได้เพิ่มพลังจิตของเขาจนถึงขีดจำกัดแล้วการจำลองของเขาไม่สามารถปกปิดสีที่แท้จริงของวงแหวนวิญญาณของเขาได้อีกต่อไป แสงสีม่วงทองสองเส้นพุ่งผ่านอากาศและไปถึงหลงเอ้าเทียนทันทีหลงเอ้าเทียนไม่ได้ขยับจากตำแหน่งของเขาและทำท่าทางแปลกๆที่หน้าอกของเขาเขายกฝ่ามือขวาไปทางซ้ายและงอนิ้วจากนั้นเขาก็ยกฝ่ามือซ้ายไปทางด้านหน้าด้วยนิ้วของเขาที่เหยียดตรงขณะที่เขาทำสิ่งนี้เขาก็ปล่อยแสงวาววับออกจากร่างกายของเขาล้อมรอบด้วยแสงราวกับว่าเขากลายเป็นรูปปั้นหยกเมื่อโจมตีดวงจิตของฮั่วหวีเฮามาถึงร่างกายที่เป็นรูปปั้นหยกของหลงเอ้าเทียนก็สว่างขึ้นด้วยแสงสีม่วงทองที่ทำให้ตาพร่าร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยตามด้วยแสงแวววาวบนร่างกายของเขาที่กระจายในอีกด้านหนึ่งฮั่วหวีเฮาส่งเสียงคำควรเบาๆพร้อมกับมองไปที่ใบหน้าของเขาอย่างเคร่งขรึมเขาไม่ได้มีข้อได้เปรียบใดๆจากการโจมตีครั้งนี้อย่างไรก็ตามเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยกับการที่หลงเอ้าเทียนต่อต้านการโจมตีของเขาเขาสัมผัสได้ว่าหลงเอ้าเทียนได้ผสานพลังจิตและพลังวิญญาณของเขาเข้ากับร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์จากนั้นจึงหลอมรวมเข้ากับฟ้าดินเพื่อต้านทานการโจมตีของเขาประสบการณ์และความรู้สึกแบบนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮากระจ่างขึ้นนี่คืออาณาจักรที่เขากำลังค้นหานี่คือทิศทางการพัฒนาที่เขามองหาหลังจากที่เขาเข้าสู่อาณาจักรมีรูปลายล้างถ้าหากว่าเขาสามารถบรรลุความก้าวหน้าและเปิดใช้งานพลังจิตและพลังวิญญาณของเขาเพื่อผสานกับร่างกายของเขาการฝึกฝนความแข็งแกร่งทางกายภาพและการควบคุมของเขาสามารถเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งประสบการณ์การต่อสู้แบบนี้มีค่ามากสำหรับเขาในเวลาเดียวกันความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ก็ยังกระตุ้นศักยภาพของฮั่วหวีเฮาด้วยเช่นกันหลังจากที่หลงเอ้าเทียนสกัดกั้นการโจมตีได้ก็มีความประหลาดใจในดวงตาของเขาเขากดนิ้วเท้าลงบนพื้นเบาๆและมุ่งหน้าตรงไปยังฮั่วหวีเฮาราวกับว่าเขากำลังล่อนใกล้พื้นวงแหวนวิญญาณก็ผุดขึ้นจากเท้าของเขาสีเหลือง1วงสีม่วง2วงและสีดำ4วงวงแหวนวิญญาณ7วงที่มีการรวมกันมากกว่าอัตราที่เหมาะสมที่สุดซึ่ง4วงเป็นวงแหวนวิญญาณ10,000 ปีนอกเหนือจากความพิเศษของฮั่วหวีเฮาแล้วมีเพียงหวังตงเอ๋อเท่านั้นที่สามารถทำได้แบบนี้ในบรรดาศิษย์สำนักถังแต่ว่าในแง่ระดับการฝึกฝนหวังตงเอ๋อนั้นยังต่ำกว่าหลงเอ้าเทียนหนึ่งระดับในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็เข้าใจว่าทำไมความรู้สึกของการกดขี่จากคู่ต่อสู้ของเขาจึงแข็งแกร่งมากความสามารถของหลงเอ้าเทียนไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนหลงเอ้าเทียนไม่ใช่มหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนเพียงคนเดียวที่ปรากฏตัวในการแข่งขันครั้งนี้ยังมีคังคกทองคำสามขาเซี่ยวหงเฉินแต่ว่าทุกคนจากสำนักถังสามารถเดาได้ว่าเซี่ยวหงเฉินสามารถบรรลุระดับการฝึกฝน7วงแหวนได้โดยใช้ยาและวิธีพิเศษเป็นหลักเขาอาจจะยอมเสียสละการพัฒนาในอนาคตของเขาเพราะกระตุ้นการพัฒนาศักยภาพในปัจจุบันของเขามากเกินไปเพื่อที่จะได้เป็นมหาปราชญ์วิญญาณให้ทันเวลากับการแข่งขันแต่ว่าหลงเอ้าเทียนที่อยู่ตรงหน้าฮั่วหวีเฮาไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนในฐานะที่เป็นศิษย์ของสำนักดั้งเดิมเขาจะไปถึงอาณาจักรการรวมฟ้าดินและมนุษย์ด้วยยาได้อย่างไรการฝึกฝนของเขาประสบความสำเร็จจากการฝึกฝนหนักและความพยายามของเขาเองมหาปราชญ์วิญญาณผู้รอบรู้จิตวิญญาณจากสำนักดั้งเดิมนั้นน่ากลัวมากวงแหวนวิญญาณหมื่นปีสีวงของเขานั้นเหนือกว่าพรหมยุทธ์เจิ้งจ้านที่อยู่ข้างๆเขาเจิ้งจ้านมีวงแหวนวิญญาณหมื่นปีสีวงเท่านั้นสำนักดั้งเดิมมีคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในหมู่คนรุ่นใหม่ทุกคนในสำนักถังต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่ซุยเทียนหลันจิ้งหงเฉินและท่านราชครูต่างก็ได้รับผลกระทบเมื่อพวกเขาเห็นวงแหวนวิญญาณทั้ง7ของหลงเอ้าเทียนกลิ่นอายของพวกเขาเริ่มผันผวนก่อนการปรากฏตัวของหลงเอ้าเทียนหวังซิวเอ๋อได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของนางนั้นดีที่สุดแต่ว่าผู้ที่มีสายตาเฉียบแหลมสามารถบอกได้ว่าหลงเอ้าเทียนเหนือกว่าหวังซิวเอ๋อก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวพวกเขาไม่รู้ว่าวิญญาณยุทธของหลงเอ้าเทียนคืออะไร ระยะทาง100 เมตรก็ไม่มีอะไรสำหรับหลงเอ้าเทียนเขาใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการเคลื่อนตัวระยะทางนี้เขาไม่ได้กระทำการที่ไม่จำเป็นหรือปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาเขายกมือขวาขึ้นและเลียนแบบการกระทำที่กดดันต่อฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นทางเวทีก็เริ่มสั่นคลอนเบาๆฮั่วหวีเฮารู้สึกว่าคู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่แค่หลงเอ้าเทียนเท่านั้นแต่ว่ายังรวมถึงอากาศทั้งหมดที่ปกคลุมเวทีการแข่งขันด้วยแม้แต่แสงแดดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีของคู่ต่อสู้แม้ว่าจะยังไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นแต่ฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนี่เป็นทักษะการต่อสู้ที่ผสานฟ้าดินและมนุษย์เข้าด้วยกันหรือไม่ดวงตาของฮั่วหวีเฮาสว่างขึ้นแม้แต่หลงเอ้าเทียนก็ตกตะลึงเล็กน้อยเขาสงสัยว่าทำไมฮั่วหวีเฮาไม่กลัวหรือตื่นตระหนกเลยและไม่ตื่นเต้นแม้แต่นิดเดียวฮั่วหวีเฮายกมือขวาขึ้นแล้วกำหมัดแน่นตัวของเขาก็สั่นเล็กน้อยจากนั้นภาพแสงสีทองก็แยกออกจากร่างของเขาตัวของฮั่วหวีเฮาเองก็กลายเป็นสีทองราวกับรูปปั้นทองคำการใส่ภาพสีทองนี้เรียวบางเหมือนผู้หญิงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ภาพลวงตาแต่ว่าทันทีที่ปรากฏตัวทำให้หลงเอ้าเทียนรู้สึกว่าความกดดันทั้งหมดที่เขาสร้างตัวฮั่วหวีเฮานั้นเกิดจากภาพสายนี้ภาพสายสีทองดูคุ้นเคยมีปีกสามคู่กลางออกด้านหลังนางและผมยาวของนางก็ปลิวไสวนางชกด้วยมือขวาและปิดกั้นฝ่ามือของหลงเอ้าเทียนไม่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงเมื่อทั้งสองฝ่ายสัมผัสกันการโจมตีทั้งหมดที่ปล่อยออกมาจากหลงเอ้าเทียนดูเหมือนจะถูกถอนออกหมัดของร่างผู้หญิงสีทองยังคงพัฒนาแสงซึ่งเหมือนน้ำวนที่ไม่สามารถอธิบายได้ซึ่งดูเหมือนจะสามารถกลืนทุกสิ่งได้ลำแสงสองลำหยกสีทองและสีขาวระเบิดออกเป็นชิ้นๆหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งพวกมันก็เปลี่ยนเป็นกรอบป้องกันแสงสองอันที่เชื่อมต่อกันอย่างใกล้ชิดและกระเพื่อมบนเวทีการแข่งขันฮั่วหวีเฮาที่นั่งอยู่บนรถเข็นราวกับว่าเขากลายเป็นรูปปั้นจริงๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเขาภาพสายสีทองที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกบดขยี้เมื่อลำแสงแตกออกหลงเอ้าเทียนไม่ได้ขยับแม้แต่นิ้วเดียวแต่ทว่ามีความประหลาดใจในสายตาของเขาที่ไม่สามารถปกปิดได้นี่มันไม่ใช่ทักษะวิญญาณอย่างแน่นอนมันเป็นทักษะการต่อสู้แต่ว่าทักษะการต่อสู้นี้มันคืออะไรกันแน่มันไม่ใช่ราชาของพิภพที่ฮั่วหวีเฮาสืบทอดมาจากพรหมยุทธ์เทพมังกรมู่เอินที่เคยใช้ก่อนหน้านี้แต่มันคืออะไรกันแน่แม้แต่การฝึกฝนของหลงเอ้าเทียนเขาก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ในขณะที่เขาปะทะกันในช่วงพริบตาผู้หญิงสีทองก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่นางดึงมือซ้ายของนางและยื่นมือขวาของนางขณะที่นางดึงวงวนสีทองบริสุทธิ์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 ฟุตก็พุ่งออกมาจากมือของผู้หญิงสีทองพุ่งเข้าหาหลงเอ้าเทียนหลงเอ้าเทียนก้าวถอยหลังและยกแขนขวาขึ้นฝ่ามือของเขาเหยียดตรงเหมือนใบมีดทันใดนั้นแขนและลำตัวของเขาเปลี่ยนเป็นสีหยกและด้านหลังของเขาด้ามจับที่บิดเบี้ยวเกิดจากอากาศที่อัดแน่นสว่างขึ้นเล็กน้อยและเขาก็ฟันมันออกไปมีเสียงดังสนั่นกลางอากาศวงวนสีทองถูกทำลายแต่แสงใบมีดหยกก็ถูกบดขยี้ด้วยคราวนี้หลงเอ้าเทียนถอยกลับครึ่งก้าวอีกครั้งในขณะที่ว่าหวีเฮามีเลือดไหลออกมาจากปากของเขาแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นการปะทะกันธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วมันอันตรายและน่ากลัวกว่าการใช้ทักษะวิญญาณหลังจากที่ภาพสายผู้หญิงสีทองถูกบดขยี้อีกครั้งใบหน้าของฮั่วหวีเฮาก็ซีดเผือกเช่นกันเขาดึงแขนขวาไปที่หน้าอกก่อนที่จะดันออกอีกครั้งภาพสายผู้หญิงสีทองเกิดขึ้นอีกครั้งคราวนี้ผู้หญิงสีทองนางประสานฝ่ามือของนางไว้ที่หน้าอกของนางและรัศมีที่แข็งขรึมก็อบอวลไปในอากาศทันที การแสดงออกของหลงเอ้าเทียนเปลี่ยนไปอย่างจริงจังหลังจากเข้าสู่อาณาจักรการรวมฟ้าดินและมนุษย์ประสาทสัมผัสของเขาน่าจะดีกว่าฮั่วหวีเฮาแม้ว่าพลังจิตของเขาจะไม่สามารถเทียบกับฮั่วหวีเฮาได้ก็ตามความรู้สึกของวิจิตนั้นรุนแรงมากเมื่อผู้หญิงสีทองปรากฏต่อหน้าฮั่วหวีเฮาอีกครั้งหลงเอ้าเทียนรู้สึกว่าหัวใจของเขาหดตัวทันทีจากนั้นหัวใจของเขาก็เต้นเร็วมากและเริ่มมีเหงื่อออกมากแม้ว่าระดับการฝึกฝนของหลงเอ้าเทียนจะสูงแต่เขาก็ยังมีเหงื่อออกมาอย่างมากราวกับว่าหลงเอ้าเทียนกำลังตกเป็นเป้าหมายของงูพิษที่สามารถเอาชีวิตเขาได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียวเป็นไปได้ยังไงระดับการฝึกฝนของเขาด้วยกว่าของข้าอย่างเห็นได้ชัดการผ่านพลังวิญญาณของเขาก็มากด้วยทำไมเขาถึงทำให้ข้ารู้สึกแบบนี้ได้แม้ว่าหลงเอ้าเทียนจะตกใจแต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขาก็ไม่ได้ช้าเลยขณะที่นิ้วเท้าของเขาแตะพื้นเขาก็พลิกกลับไปข้างหลังในเวลาเดียวกันแขนของเขาก็เหยียดออกเป็นวงกลมขนาดใหญ่ต่อหน้าเขาร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวโยกและผิวของเขาก็เปล่งประกายร่างมนุษย์สีขาวเงินควบแน่นอยู่ข้างหลังเขามันเป็นการตื่นขึ้นครั้งที่2ของวิญญาณยุทธดั้งเดิมของเขาที่อยู่ในระดับเงินอันที่จริงผู้อาวุโสโม่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าการปลุกวิญญาณยุทธดั้งเดิมครั้งที่2ในสำนักดั้งเดิมจะมีวิวัฒนาการหรือไม่ระดับสูงสุดในการปลุกพลังครั้งที่2ในตอนนี้คือระดับเงินเฉพาะบุคคลที่มีการปลุกพลังครั้งที่2ในระดับเงินเท่านั้นที่สามารถพัฒนาไปสู่ระดับทองได้เมื่อระดับพลังวิญญาณเข้าข้ามระดับราชธิลนามพรหมยุทธ์การตัดสินของฮั่วหวีเฮานั้นแม่นยำมากหลงเอ้าเทียนนั้นแข็งแกร่งที่สุดในคนรุ่นใหม่สำนักดั้งเดิมเขามีแนวโน้มที่จะสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักดั้งเดิมในอนาคตสถานะของเขาในสำนักดั้งเดิมนั้นสูงมากจนเหนือกว่าผู้อาวุโสหลายคนด้วยซ้ำเมื่อเห็นหลงเอ้าเทียนแสดงการตื่นขึ้นครั้งที่2ของวิญญาณยุทธของเขาสมาชิกของสำนักดั้งเดิมทุกคนในพื้นที่รอต่างก็อดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมหลงเอ้าเทียนถึงทำแบบนั้นทันทีเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ